สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ก็มา ดูในเรื่องของการหารตัวตั้ง 4 หลัก ตัวหาร 1 หลัก โดยการหารยาวกันนะคะ ซึ่งถ้าทำ2หลัก 3 หลักได้แล้ว 4 หลักก็เหมือนเดิมเลยหลักการเดียวกัน แค่ขั้นตอนมันก็จะเยอะกว่า เพราะว่ามีตัวเลขมีจำนวนที่เยอะกว่านั่นเอง เหมือนเดิม เขียนเครื่องหมาย หารยาว นำตัวหารไว้ด้านหน้า ตัวตั้งไว้ด้านใน 4,216 หาร 4 หารทีละหลักเหมือนเดิม หารจากทางซ้ายมาขวา ซ้ายสุดคือ 4 4 คูณอะไรได้ 4 4 คูณ 1 เป็น 4 ใส่ลงมาแล้วลบกันเหลือ 0 นำ 2 ลงมา 4 หาร 2 ทีนี้ 4 หาร 2 ไม่ได้ ถ้าอันนี้จำเป็นที่นักเรียนจะต้องใส่ 0 นะคะ ดูดีๆนะ 4 หาร 2 ไม่ได้ ให้นักเรียนใส่ 0 ไว้ด้านบนของเลข 2 หารไม่ได้ใส่ 0 ไว้ ต่างจากคราวที่แล้วที่ครูบอกว่า มันอยู่ข้างหน้าใช่ไหม ที่หาร 4 หาร 2 ไม่ได้ แล้ว 2 มันอยู่ตัวแรกเลย ใส่ 0 หรือไม่ใส่ 0 ก็ได้ เพราะ 0 ข้างหน้าไม่มีค่า แต่ในข้อนี้ถ้านักเรียนไม่ใส่ 0 อาจจะ เป็นข้อผิดพลาดได้เลย เพราะนักเรียนการหารตัวต่อไปนักเรียนก็ จะเขียนค่าผิดตำแหน่งนั่นเอง ใส่ 0 ไว้นะคะ และต่อมาให้นักเรียนนำ 1 นำตัวถัดไปลงมาได้เลย ต่อมา 4 หาร 21 4 5 20 นักเรียนก็ใส่ไว้ตำแหน่งบนหลักหน่วย ทีนี้ถ้านักเรียนไม่ใส่อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้นี้ ถ้านักเรียนไม่ใส่ 0 การที่นักเรียนหานักเรียนอาจจะใส่ตรงนี้ลงไป ซึ่งมันผิด หรือนักเรียนอาจจะใส่ตำแหน่งถูก ใส่ตรงนี้ และไอ้ตรงที่ว่างๆนี่มันคืออะไรล่ะ ใช่ไหมคะ ดังนั้นนักเรียนต้องใส่ 0 เอาไว้ก่อนนะ แล้วค่อยนำตัวถัดไปลงมา 4 คูณ 5 เป็น 20 20 ลบกันเหลือ 1 นำตัวถัดไปลงมาตัวสุดท้าย 4 อะไรได้ 16 4 คูณ 4 เป็น 16 ลบกันเหลือ 0 ดังนั้นเศษเป็น 0 ก็หารลงตัวนั่นเอง ตรวจสอบคำตอบเหมือนเดิม ตรวจคำตอบ ตัวหารคูณผลหารและบวกด้วยเศษ ทีนี้ถ้านักเรียนหารลงตัว นักเรียนจะสังเกตเห็นแล้วแหละว่า การบวกด้วยเศษก็ไม่มีผลอะไร นักเรียนก็แค่เอาตัวหารคูณกับผลหารได้เลย 1054 คูณกับ 4 4 คูณ 4 16 ใส่ 6 ทด 1 4 5 20 ทด 1 เป็น 21 4 0 ได้ 0 นำ 2 ลงมา 4 1 4 คำตอบได้เท่ากันดังนั้น 4,216 หาร 4 มีค่าเท่ากับ 1,054 นั่นเอง คือคำตอบสุดท้าย ตัวอย่างที่ 2 2,136 หาร 6 อะไรคือตัวตั้ง อะไรคือตัวหาร นักเรียนก็นำมาใส่ในเครื่องหมายให้เรียบร้อย ทีนี้หารทีละตัว 6 หาร 2 ทีนี้หาร 2 ไม่ได้ ต้องขยับไปหาร 21 แทน นักเรียนอาจจะใส่ก็ได้ ใส่เอาไว้ กันพลาด ทีนี้ใส่ทุกครั้งเมื่อหารนะคะ เมื่อหารไม่ได้ให้ใส่ 0 เอาไว้เลย 6 หาร 21 6 อะไรได้ 21 21 6 38 6 4 24 อ้าวเกิน ดังนั้นเอา 6 3 18 ลบกัน 21 ลบ 18 ก็ได้ 3 และนำ 3 ลงมา 6 หาร 33 ต่อ 6 5 30 6 6 36 ดังนั้นเอาแค่ 6 5 พอ 6 5 30 ลบกันเหลือ 3 และตัวสุดท้ายคือ 6 6 6 36 เมื่อกี้ที่ครูท่องไป ลบกันเหลือ 0 เมื่อหารแล้วเหลือ 0 แสดงว่าหารลงตัวอีกแล้ว ตรวจคำตอบเช่นเดิม ตรวจคำตอบนำตัวหารคูณผลหาร ทีนี้ผลหาร ถ้า 0 อยู่ด้านหน้านักเรียนไม่ต้องเอามานะคะ เป็น 356 เลย และบวกด้วยเศษเท่ากับ 2,136 จริงไหม 6 6 36 ใส่ 6 ทด 3 6 5 30 ทด 3 เป็น 33 6 38 ทด 3 เป็น 21 ซึ่งมีค่าเท่ากัน ดังนั้น 2,136 หารด้วย 6 มีค่าเท่ากับ 356 นั่นเอง ข้อต่อไป ตัวอย่างข้อต่อไป 3,680 หารด้วย 3 ตัวหารไว้ด้านนอก ตัวตั้งไว้ด้านใน หารทีละ1หลักทางซ้ายมาก่อนเสมอ 3 หาร 3 ก็คือ 3 คูณ 1 เป็น 3 ใส่ลงมา ลบกันเหลือ 0 นำตัวถัดไปลงมา 3 หาร 6 ก็ 3 คูณ 2 เป็น 6 ลบกันเหลือ 0 และนำตัวถัดไปลงมา 3 หาร 8 3 2 6 3 3 9 เกินและเอาแค่ 6 พอ 3 2 เป็น 6 ลบกันเหลือ 2 และตัวสุดท้ายนำลงมา 3 อะไรได้ 20 3 6 18 3 7 21 เอาแค่ 6 พอ เป็น 18 ลบกันเหลือ 2 แสดงว่าตัวนี้ แสดงว่าข้อนี้หารแล้วได้เศษเป็น 2 ตรวจสอบคำตอบ ตรวจคำตอบนะคะ นำตัวหารคูณผลหาร บวกด้วยเศษ คือ 2 ต้องเท่ากับ 3,680 ก็คือตัวตั้ง มาตั้งคูณเลย 6 3 18 ใส่ 8 ทด 1 3 2 6 ทด 1 เป็น 7 3 2 6 3 3 3 1 3 3,678 และบวกด้วย 2 ก็เท่ากับ 3,680 มีค่าเท่ากับตัวตั้งเลย ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ 3,680 หาร 3 ได้เท่ากับ 1,226 เศษ 2 นั่นเองคือคำตอบ ตัวอย่างที่ 4 ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ตัวหารคือ 6 ตัวหารคือ 6 ตัวตั้งคือ 2,536 หารทีละตัวเหมือนเดิม 6 หาร 2 ไม่ได้ ถัดไป ใส่ 0 ไว้ 6 หาร 2 ไม่ได้ใส่ 0 ตัวถัดไป 6 หาร 25 6 คูณอะไรได้ 25 6 4 24 6 5 30 เอาแค่ 4 พอ 6 4 24 ลบกันเหลือ 1 6 หาร 1 ไม่ได้ นำ 3 ลงมา 6 หาร 13 ก็ 6 คูณ 2 เป็น 12 เพราะคูณ 3 มันเป็น 18 มันเกิน ลบกันเหลือ 1 และตัวสุดท้าย 6 อะไรได้ 16 6 2 12 6 3 18อ้าวเกินอีกแล้วดังนั้นเอา6 2 12เหมือนเดิม ลบกันเหลือ4แสดงว่าตรงนี้คือเศษทีนี้ข้าง ต้นตอนคลิปแรกเลยที่ครูบอกหาร2หลักที่ครูบอกว่า ถ้าเศษ มันมีค่าเท่ากับ ตัวหารหรือมากกว่าตัวหาร มันแสดงว่ามันไม่ใช่เศษและแสดงว่าเราต้องหารต่อมันสามารถหารได้อยู่ซึ่งนักเรียนจะสังเกตเห็นเลยว่าเศษแต่ละข้อเนี่ยมันจะมีค่าน้อยกว่าตัวหารเสมอนะคะ ดังนั้น ถ้าเศษเท่ากับตัวหารหรือมากกว่าตัวหารเนี่ยแสดงว่านักเรียนหารผิดนะนักเรียนต้องหารต่อไปนะคะหารใหม่แล้วก็หารต่อไปได้อีก เช่นตรงนี้ถ้าลบกันเหลือ6แสดงว่ามันก็ยัง นักเรียนอาจจะท่องสูตรคูณผิด ก็ทบทวนย้อนกลับไปหารใหม่ ทีนี้ตรวจคำตอบ ตรวจคำตอบ ตัวหารคูณผลหาร 422 บวกด้วยเศษต้องเท่ากับ 2,536 422 คูณ 6 6 2 12 6 2 12 ทด 1 เป็น 13 6 4 24 เป็น 25 2,532 บวกกับ 4 ก็มีค่าเท่ากับ 2,536 เท่ากัน ดังนั้น 2,536 หารด้วย 6 ได้เท่ากับ 422 เศษ 4 เป็นคำตอบ ถ้านักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้ว นักเรียนอาจจะทำใบงานที่ 5 ก่อน และอีกวันนึงนักเรียนค่อยมาทำใบงานที่ 6 ก็ได้ ถ้าการบ้านนักเรียนเยอะนะคะ แต่ถ้าดูจบแล้วเนี่ยสามารถทำได้ทั้ง2ใบงานเลย ก็คือใบงานนี้นะคะ ตัวตั้ง4หลัก ตัวหาร1หลัก มีทั้งหมด 10 ข้อ และใบงานที่ 6 ตัวตั้ง4หลักเหมือนกัน ตัวหาร1หลักเหมือนกัน ก็มีทั้งหมด 10 ข้อ ซึ่งก็จะมีทั้งหารลงตัวและก็หารเหลือเศษ ถ้าทำเสร็จแล้วก็อย่าลืม ส่งคุณครูให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ ส่วนนักเรียนคนอื่นๆที่เข้ามาดูเนี่ย ถ้ามีตรงไหนไม่เข้าใจนักเรียนสามารถถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูขอยกตัวอย่างที่ครูบอกว่านักเรียนอาจจะหารผิด เอาข้อนี้ละกัน ข้อนี้นะ ข้อนี้ อันดับแรกเหมือนเดิม เราหาร 2 ไม่ได้ใช่ไหม เราก็ขยับมาเป็น 21 6 3 18เอาเหมือนเดิมก่อน 6 3 18 ลบกันเหลือ 3 และนำ 3 ลงมา ตัวถัดไปนำ 3 ลงมา เป็น 33 6 คูณอะไรได้ 33 สมมติการหารผิดในที่นี้คือการท่องสูตรคูณผิด นักเรียนก็ท่องไป 6 6 คูณ 4 เป็น 24 6 คูณ 5 เป็น 30 6 คูณ 6 เป็น 36 หรือนักเรียนอาจจะท่องไม่ถึง 6 คูณ 5 หรอก นักเรียนเอาแค่ 6 คูณ 4 เป็น 24 นักเรียนคิดว่ามันน้อยกว่า 33 และนักเรียนก็เอา 6 คูณ 4 เป็น 24 ซึ่งมันก็มีนะ มันก็มีเหมือนกันที่หารผิดแบบนี้ แล้วพอเวลาเราหารเราลบกันแล้วเนี่ย เวลาเราลบมาแล้ว มันได้เท่ากับอันนี้ลบไม่ได้ ขอยืมมา เป็น 13 ก็ได้เป็น 13 ลบ 4 ก็ได้ 9 ทีนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเนี่ย พอเวลาลบมา ค่ามันจะมีมากกว่าตัวหาร ถึงแม้ว่ามันจะมีหลักถัดไปลงมาอีกก็ตาม แต่ถ้านักเรียนสังเกตเลย ถ้านักเรียนลบกันแล้วค่ามันมากกว่าตัวหารเนี่ย แสดงว่านักเรียนต้องท่องสูตรคูณผิดแน่ๆเลย ถ้านักเรียนหารต่อไปสมมุตินักเรียนดึงตัวนี้ลงมา เป็น 96 ซึ่งเวลาดึงมาแล้วเนี่ย นักเรียนก็ต้องหาร 6 6 คูณอะไร ได้ 96 ใช่ไหม เอา 6 มาหาร 96 พอท่องไปแล้วเนี่ย มันเกิน 10 กว่าไปอีก เพราะว่า 6 คูณ 10 เป็น 60 และ ซึ่งถ้านักเรียนนำมาใส่มันเป็น 2 หลัก ตรงนี้มันมีแค่หลักเดียว มี 1 หลัก นำมาใส่ นักเรียนก็ใส่ไม่ได้ นักเรียนก็ใส่มาแทรกๆมา ซึ่งมันก็ผิด ดังนั้นเวลาหาร ถ้านักเรียนสังเกตเลยนะ ถ้านักเรียนลบมาแล้วเนี่ย มันมากกว่าตัวหาร แสดงว่านักเรียนท่องสูตรคูณผิด หรือใส่ผลหารผิดแน่นอน ให้นักเรียนลบแล้วย้อนกลับไปทำใหม่ ไม่เป็นไร ฝึกฝนไป มันสามารถฝึกฝนกันได้ ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่แรกใช่ไหมคะ ดังนั้นพยายามท่องสูตรคูณให้ได้ก่อน ถ้าท่องได้ทำการหารได้แน่นอนทีนี้การหาร 4 ตัวตั้ง 4 หลักจบเรียบร้อยแล้ว คลิปวิดีโอถัดไปจะเป็นการหารสั้น เดี๋ยวเรามาดูกัน การหารยาวเราจบเรียบร้อยแล้ว การหารสั้นเป็นยังไง เขียนเครื่องหมายสั้นกว่าเดิมหรือเปล่า ค่อยมาดูกัน
วันนี้
สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ